ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตาจะมาโชว์ว่าปลูกต้นไม้ ไว้เองนะแค่บนระเบียงบ้านดูรกไปหน่อยนะคะขออภัย ดอก daffodil นะคะปลูกเองนะคะ ขึ้นเพียบเลย แต่ปัญหาคือว่าเราแพ้เกสรนะคะ ก็ถ้าเขา จะหมดหน้าไวขนาดไหนเราก็ไม่ worry แล้วนะคะเพราะว่าเราแพ้เกสรค่ะ <laughs> ค่ะ เพียบเลยค่ะ ปลูกไว้ อันนี้พวกต้นหอมพวกอะไรพวกนี้นะคะขอโทษเสียงดังไปหน่อยเขาทำ ก่อสร้างข้างล่างเนาะ ต้นหอมนะคะ เพียบเป็นป่าดงต้นหอมมีดอกด้วย มีดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอลูกออกกลับมาก่อนเอาไปผัดเนาะ อันนี้ก็ เห็นไหมดอก daffodil ใหญ่มากเลย ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มากค่ะ <laughs> เนาะ ใหญ่มากเนี่ยกระเทียมดอกออกดอกเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวอีกสักประมาณ อาทิตย์หน้าลูกสาวมาก็พอดีได้ผัดอ่ะเนาะนางชอบกินผัดดอกกระเทียม ดอกหอมนะคะ นี่ไง ดอกนี้เราไม่ได้ตั้งใจซื้อดอกนี้มานะคะแต่ว่าต้นนี้มาด้วยความบังเอิญ daffodil พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่หอมมากหอมจริงๆมันหลงมานะคะเดี๋ยวเราจะเก็บพันธุ์นี้ไว้ปลูกไว้เยอะๆถ้าเอาไปบ้านได้ก็จะเอาไปให้เพื่อนๆมั่ง พันธุ์นี้จะหอมมากๆหอมเหมือนดอกมะลิค่ะ นะคะเขาจะเล็กกว่าอันอื่นกว่าปกตินะ เล็กมากเนี่ยนะ คล้ายๆดอกมะลิแต่มันเป็นสีเหลืองเนาะ โอเคนะเห็นไหม ก่อสร้างเต็มเลย ขอโทษที่เสียงดังไปหน่อยแต่อยากให้ชมว่า อะไรที่เราปลูกไว้กินเองได้เนาะ บนระเบียงก็รกไปหน่อยนะคะหลังจาก หน้าหนาวระเบียงก็จะรกไปเยอะเลยแหละโอ้อันนี้ก็ เสียงดังนิดนึงนะคะเพื่อนๆเขาเก็บขยะเก็บอะไรกัน London เป็นอย่างนี้แหละนะก่อสร้าง คนเก็บขยะมา เห็นไหมดอกกระเทียมเห็นไหมคะ ดอกกระเทียมเพียบเลย เช้าวันจันทร์จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะคะเช้าวันจันทร์จะมีรถมาเก็บขยะแล้วก็ ทางบ้านเราก็มีก่อสร้างนะคะเขาก็เริ่มก่อสร้างแล้วเนาะเห็นไหมเพียบเลย แต่ก็อยู่บนระเบียงชั้น3นะคะบ้านเช่านะคะไม่ใช่คนรวยนะคะบอกไว้ก่อน เห็นไหมเพียบเลยโอเคนะคะเพื่อนๆคลิปนี้จบแค่นี้ละกันนะคะ ให้ทุกคนนะคะดอก daffodil นะคะให้ทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ